เอาซ้ำเก่าเรื่องหามเอาแหลม
เนื้อติดมัน
ทางเรียบร้อยแน่เรียบร้อย
เรียกที่เอ็นแหลมๆก็จังกันลูกมันเลยแหม
อีนี่แตงมูเด้อเริ่มแล้วเด้อเริ่มแตงแล้วเด้อ
กุลสตรี
หาแต่งนั่น
ว่าแต่อันพ่อเอกล่ะแม่หน่อยก็ได้พับเพียบไทยคุณรัชนีแฮง
แล้วก็แต่งแต่งเหมือนเมื่อวาน
นั่ง
เวลา
งามแม่ถ้ากันเป็นกุลสตรี
จะมาเอา
เอาเอาเอานางงามๆแม่พ่อกับแม่ผ้านางงามๆนั่นน่ะ
นางงามๆ
เออ เออเห็นบ่แม่สอนพ่อสอน นางเรียบร้อย อัน อันกดไปจ้ะนี่
บนแล้ว ไอ้โดนแล้ว ว่างหันว่างหันอาจจะเทียมเกือบไหม
เอาปิดคลิปเนี่ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อแล้วพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ
ฝากพี่น้องครับวันที่สามสิบ
ตาตา
ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เด้อค่ะวันที่สามสิบธันวาค่ะ มาเขาดาวน์กันเด้อค่ะที่ โรงเรียนหนองคูเหมือนเดิมนะคะ หน้าที่เก่าที่เดิมแล้วกับโบเละพร้อมค่ะ แล้วก็บัตรบัตรแข็งของเฮาก็ยังมีอยู่เด้อค่ะ เด้อผู้ใดที่อยากได้บัตรแข็ง หรือว่าอยู่ใกล้เวลาเราอีหลาไปเล่นงานไสก็สามารถมาซื้อได้ บัตร ร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็แถมสติกเกอร์ด้วย แล้วก็สำหรับผู้ใดที่มาหน้างานผู้ใดแต่ว่าอยากได้บัตรอยากลุ้นรางวัลเนาะค่ะก็สั่งในเพจได้เพจพ่อแม่ แฟนเพจ
หืม อุ้งอิงล่ะ
พ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจแล้วก็ เสื้อ เสื้อ สำหรับเสื้อตอนนี้เขาก็ มาแล้วค่ะเสื้อแบบรุ่นใหม่
มีดำมีเขียวม่วงชมพู
ชมพู
เขียวมิ้นท์นะคะ
เขียวมิ้นท์ค่ะ
เขียวขมิ้น
สวย
ตัวละ
สี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทพร้อม
เก้าบาท
ส่ง
พร้อมส่ง
อันนี้คือร่วมทรงแล้วบ่ต้องจ่ายค่าทรง
บ่ต้องจ่ายค่าส่งเพิ่มเด้อจ้าพี่น้องร่วม
แล้วถ้าสมมุติว่าเอาหลาย ๆ ตัวนี่
ไม่เพิ่ม
ไม่
ไม่บวก
ไม่บวก
ก็ตัวละ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
ป๊อกนี่ พ่อเอก
ผู้หนีบ
ก็เห็นผมไปก่อนเลยเดี๋ยวจะ
สวยแน่
ตาเฮาบ่ปะเนี่ย
นวดแม่ เก่งเก่ง
มือล็อก นิ้วล็อก
เอาบอลลงไปใส่
ตาเฮาบ่ปะเนี่ย ไปไหนอะ
มาสิ
เดี๋ยวสิ
มาแม่น่ะมาแม่กุ้งมา
มันเพิ่งได้สองนาทีเอง
นาทีก็เนี่ยตามกันไปก็ถ่ายดิ
เขาก็จะเห็นความเละเทะของบนรถเราสิ
ไม่เป็นไร
งานกูยังต้องหลวงหลายเนี่ย
เป็นยังไง
เอาอะไรครับ
เลี้ยงน้อง
กินบ่เบิร์ดกันสิไปดอก
เอาเป็นหยังล่ะลูก แม่นี่ปู ตายแล้วลูกก้อย กัดเลยกัดเลย กัดเลย
เย้
กัดเลย แม่แม่นี่ปู
ทำไม่นั่งอยู่ดีๆนะ นั่งดีๆยัง
เรียกลุงจี้หน่อยเร็ว
ดูดี
ๆเรียกลุงจี้หน่อย
เป็นเปล่า เปล่า มันตายแล้ว
ผู้นี่อีปี้อีปี้บ่เห็นบ่
เนี่ย
เป๊ะเป๊ะ ไอ้เคี้ยว ยิ้มรถสีหนีแล้วมากินอีก
ยิ้มแล้วหนีแล้ว
เลย กินข้าวนะกินข้าวให้เสร็จ กินทีละคำ ไม่ต้องมาใช้ช้อน
เอา <laughs>
หยุดนะนี่คือการปล้น หยุดนะ
มันแห้งแล้ว
เกี่ยว มีน้องสาวสุดกระคำนางเบาว่อง
คือว่าพันเดียว
เนี่ยพันเดียว
คือว่าผ่า ค่าออกมาเนี่ย
ค่าออกมาค่าเดินทางน่ะพันหนึ่ง ค่าเลี้ยงสองพันห้าค่าน้ำยาเอโลละแปดร้อย
ค่าเลี้ยงยี่คือแพงแท้
เอากลางคืนดิ ผู้ใดก็อยากไปเห็นเจ้าของแล้ว
โอ้ยกางเกงกูหมักกุ้ง ข้างหลังนั่น
เพื่อน
เพื่อนเมื่อเรา
มาแล้วว่ามันมาเติมยาเนี่ยนี่คือว่าอย่างนี้คือสิพัน
ไม่ต้องห่วงแล้วไปไปไป
เบิ้งออกลูกออกก้อนนั่งดีๆเบิ้ง
โอ้ยเดี๋ยวไปไหน
มาแม่ไปใช้เรา
เบาเอกเบาเอกมามาเร็วๆมามาเร็ว
ขึ้น นี่อย่างแทงออกมาเนี่ย
พี่มานั่งพี่
ๆมาพี่
โอ้คันเพลงดังแล้วเห็นยางไก่หน่อยเด้อ
บ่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 เนี่ยบ่อันนี้ผมบอกเลย
เบา
ได้มาไล่เป็นแสนบ่ได้มาได้ไม่รู้
เจ้ามาท่านได้รูดที่ปาก
เออเอออุ้ย
ก็ถ่ายคลิปได้ไหม
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
บ่ได้เห็นสองเลยวะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อ๋อซ่อน
เอาพูดบ่อยพูดบ่อย
นั่นอันตุ๊กไก่
ต้มไก่สกุล
นี่วะ น้ำถั่วปีปลา
โอ้บอลเป็นไงหรอก
ข้าวเหนียววันนี้
ไม่ไม่ไม่
ข้าวเหนียวยังพอนวด
เอาไปเรากินไปหน่อย
ไปยิ้มล่ะ
กินเบอร์นี้กับพ่อ
ไปกินโลด
โอเคนะครับผมพี่น้อง สิว่าสำนีก่อนได้บ่ เพราะว่าสิทำงานเจ้าของแล้ว เนาะ ขออนุญาตด้วยครับผม ขออนุญาตเขาอาสมเจ้าของก่อน เฮ้ย ชีวิต ครับผมหน้าที่ก็มีส่ำนี้นะครับผมพี่น้องสอนเขาเจ้าได้บ่ได้เงินหลาย เฮาบ่เฮ็ดงานงกๆบ่ค่อยอิหยังนำเขา เนาะ อย่าเว้าถึงเลย พูดไปช้ำใจ ไม่เป็นไรหรอก แต่จะปิดวงแล้วเดี๋ยวก็บ่พอกันแล้ว ปิดวงแล้วก็ไม่เจอกันแล้วครับ โอเคนะครับผมฝากนะครับผมฝากอาจจะกลับไปทำช่องที่บ้าน กับ เกษตรแบบพอเพียงนะครับผม ก็จะไปปลูกผักปลูกหญ้าอยู่บ้านครับ นี่แค่คือบ้านนะ